New Say Hello 4 เป็นหนังสือวิชาภาษาอังกฤษสำหรับชั้นป.4 มาเรียนกันต่อหน้าที่ 23 นะครับนะหนังสือภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นป.1 นะครับนะ มาเขียนกันต่อนะครับนะ count นะครับ C เท่ากับคอควายนะครับ OU เท่ากับสระโอนะครับนะ N เท่ากับนอหนูนะครับ T แถมมานะครับนะใส่การันซะเลยอ่านว่า count อ่านยากนะครับนะนักเรียนป.1 เนี่ยลูกนะคุณครูเขียนแบบนี้นะ เดี๋ยวถ้าเกิดคุณครูท่านอื่นเขียนแบบอื่นก็ไม่เป็นไรนะครับขอให้อ่านออกว่า count ก็แล้วกันนะครับแปลว่านับครับ นะครับ count แปลว่านับ แต่เป็นคำสั่งคุณครูก็เลยใส่จงเข้ามานะครับ จงนับนะครับ C เท่ากับโซโซนะครับ IR เท่ากับสระเอนะครับ C เท่ากับคอควายนะครับ LE ก็เท่ากับสระเอนะครับอ่านว่า circle นะครับแปลว่าวงกลม circle แปลว่าวงกลม จงนับและวงกลมนะครับ and แปลว่าและนะครับ และ say นะครับ S A Y นะครับอ่านว่า say A Y เท่ากับ สระเอยอยักษ์การันนะครับนะ A Y เนี่ย S เท่ากับซอโซ่ say แปลว่าพูดแปลว่าบอกแปลว่ากล่าวแปลว่าขอร้องนะครับนะแปลว่าแนะนำนะครับแปลได้หลายอย่าง say จงนับวงกลมและพูดนะครับ ดังนั้นนะครับ ภาพ pencil นะครับเรานับได้ one two three นะครับก็ได้เป็น three pencils นะครับอย่าลืมเติม s นะครับนะเพราะเป็นพหูพจน์อ่านว่า three pencil นะครับ Pencil นะครับแปลว่าอะไรครับแปลว่าดินสอสามแท่งนะครับ นี่คุณครูเขียนให้นะแต่ในหนังสือเขาบอกไม่ต้องเขียนนะครับนะเอาเป็นว่าคุณครูเขียนแถมให้ อันนี้ one two three four นะครับนับได้ four ก็เขียน four อะไรครับ pens อย่าลืมเติม s นะครับ four pen นะครับ pens นะครับ four แปลว่าสี่นะครับ pens เติม s แปลว่าปากกาสี่ด้าม หรือสี่แท่งนะครับนะ ต่อไป book นะครับ one two นะครับ ก็วงกลมที่ two two books นะครับตัว s นะ two book แปลว่าหนังสือสองเล่ม แล้วก็นี่หนึ่งตัวนะครับ one chair นะครับ one chair ห้ามเติม s นะหนึ่งนี่ห้ามเติม s ก็เก้าอี้หนึ่งตัว มาข้อนี้นะครับ one two three four five five นะครับเป็น ruler เติม s นะครับ five ruler นะครับคำอ่านแปลว่าอะไรครับแปลว่าไม้บรรทัด5อัน และข้อสุดท้ายข้อที่6นะครับ one two three four five six seven eight E I G H T eight นะครับแปลว่า8แล้วก็เป็น notebook เติม s นะครับ eight notebook นะครับแปลว่าสมุดบันทึก8เล่มนะครับผม โอเคนะลูกนะ จบหน้า 23
Alright.
Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.